ตอนนี้เริ่มสั่งรอบ2รอบ3มาแล้วครับแต่ว่ามีเรื่องเกิดขึ้นครับ
เพราะว่า
คุณมาดชามหายไปชามครับเกิดอะไรขึ้นครับ
because
วงเวทขโมย
แน่
ไอ้บางเอาไปแน่นอน
แน่
สั่งไปเท่าไหร่ครับ
8
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
7
7
หายไปอย่างไรใครโกง
สวยสวย
นี่ของคุณวงเวท5
5 ครับ ครับผม
ของอาบังอ่ะ
บัง 5 ครับ
ห้าเนี่ยห้าเนี่ย
ไอ้บังสั่ง4กูจำได้
สั่งห้า
ไอ้มึงสั่ง 4
ไอ้ที่เนี่ยสั่งสี่
กูเพิ่มเป็น 5กูบอกเขาเห็นพวกมึงสั่งกันเยอะ
กูสั่งห้าจำไม่ได้เหรอ นี่กูก็สั่งห้าทีละห้าตลอดอ่ะ
มาอะไรเฮีย
นี่ของมึงอะดีเลยเลย
ของมึงดีเลยหรือเปล่า
ของมึงมันเนี่ย
แล้วมึงกินไปเท่าไหร่
ก็นี่ไง
ของมึงไม่ลูกชิ้นใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันกูไม่นับ
เฮ้ยนี่ของมึง กูสั่งหมูเออใช่สั่งหมูรอบนี้กูสั่งหมู
กูหมดเลยเนี่ยกูห้า
มันดีเลยนะครับนับกันดีๆ
เดี๋ยวกูนี่วาง
ไอ้ของกูเนี่ย
กูเทรวมก่อน
เหี้ย สับสนด้วย ดูแลผลประโยชน์ดีมากเลย แน่แน่มึงรับแดงอีกแล้วมึงรับแดงอีกแล้ว
พวกอะไรเรือสองเรืออะไรเงี้ยมันกินทำไม
นั่นแหละ นี่กว่าคุยจังเลยกูเห็น
<laughs>
เอาเริ่มมาเริ่มแล้วเริ่มอื่นแล้วมึง
ปีชงฮะปีชงฮะ
เดี๋ยวกูเท แข่งน้อยๆได้กูชอบ
หาผู้นำผู้นำ
เออพูดนะไปเถอะเฮีย
แล้วกินโออิชิเขากินกันกูเลิกกูยังกินอยู่เลยอ่ะที่รู้กัน ชาบูไป
มาแล้วของผมมาแล้วครับรอบสอง นี่เรามาสั่งเป็นยำเย็นตาโฟครับ แล้วต้มยำ เดี๋ยวกินก่อนนะครับ
โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้เลยอะ